อ่าสวัสดีค่ะทุกคนค่ะเรา วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเจริญเจริญเติบโตของน้องโกมินนะ น้องโกมินน้องโกมินก็จะถึงอายุสองเดือนในวันที่ อะไรนะสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็ครบสองเดือนดูความเจริญเจริญเติบโตของ ของน้องเนาะ
ยาใจ
นี่ นี่เขาเป็น ผู้ชายเนาะอ่าเป็นผู้ชายนี่เห็นไหม อ่าสวยค่ะเนี่ย สวยมากค่ะ
ก็สิจะมือ
อ่าทางนี้ก็ พันแม่ลูกดกเนาะเป็นแม่ของน้องโกมินแต่ เราก็ได้อ่าผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยลูกดกจริงๆเลย
อายะ
ได้เดือนครึ่งเองลูกน้องโกมินเดือนครึ่งแล้วแม่ก็ได้ผสมพันธุ์อีกแล้วเนาะนี่
เก็บไม่ได้
ก็ลูกก็ได้ในท้องไอ้ที่นั่นก็ได้มาแล้วเนาะสิบ
โอน โอนดับเฮย
เออลูกเออแม่บอกว่า อ่าน้องน้องน้องจันแม่จันได้ลูกสิบ สิบตัวแล้วเนาะนี่ยังสาวอยู่เลยเนาะนี่ แม่พันธุ์ลูกดกเนาะ นี่ นี่ นี่ก็ น้องเจเนาะอันนี้อันนี้แม่เจก็กำลังตั้งท้องอ่ะท้องสาวเนาะนี่ สวยเนาะเนี่ย
ยับแยะแยะครูเดี๋ยวเอง
นี่ สวย
ลูกมันออก
เนี่ย น้องเจเนี่ยเป็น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 
ย่าดู
อ่า
เสื้อหนู
แม่สาวเนาะเพิ่ง เพิ่งจะเริ่มตั้งท้องได้ประมาณ สองเดือนแล้วเนาะเข้าสองเดือนนั่นแหละ นี่อันนี้ก็เราให้กินฟาง ฟางนาปรังเนาะพอดีนาปรังเราทำเอง นี่
อันนี้เนี่ย
สวยนี่ก็คุณแม่ค่ะแกมาดูแกเป็นห่วง น้องโกมินวันหนึ่งแกก็ไปนั่งเกี่ยวหญ้าได้ประมาณสองถุงสามถุงเนาะนี่น้องโกมินนี่ นานๆแม่เขาจะมาดูทีเนาะ อันนี้ก็หลานเนาะ อ่าหลานๆกอดน้องโกมินหน่อยนี่ โอ้สวยค่ะอ่ะ
เมียตึกนี่นะนี่
อ่ะกอดกอดกอด
เมียตึกนี่
อือหือเห็นไหมนี่ เราจะเลี้ยงแบบความผูกพันแบบ นะคะนี่ ค่ะอ่าในเจริญเติบโตของน้องโกมินเขาก็จะรู้ภาษาทุกๆอ่า วันเวลาของมันเนาะนี่ไงอ่ะยาย่ายาย่ากอดมันหน่อยสิกอดกอดน้องหน่อยน้องโกเมนอ่ะ น้องโกเมนนี่น้องโกเมนเนาะนี่
แต่กเมาที่มันชอบที่รักเต้ชอบที่จะเมา
อ่าจะได้สองเดือนวันที่สามสิบพฤษภา
แม่จะโจใช่ไหม
นี่แหละเนาะนี่อันนี้ก็ทางด้านพี่สาว อ่าเป็น แกมาจากโรงเรียนเนาะแกไปเป็นอ่าแม่บ้านอ้อยอะไรนะแม่ครัวให้เด็กนักเรียนเนาะแล้วมาแล้วแกก็จะมาเกี่ยวหญ้ามาให้น้ำวัว
หาน้องค้างตัว
เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นี่ก็คุณแม่แกค่ะโอ้ยเป็นห่วงน้องๆเหมือนกันเนาะวันนี้อุตส่าห์เดินมาจากบ้านมาถึงนี่ก็ประมาณครึ่งกิโลได้เนาะโห แข็งแรงมากเลยตอนนี้แม่ก็อายุประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดแล้วเนาะนี่
อะไร
อืม นี่อันนี้ก็น้อง
น้องค้าง
น้องน้ำค้างเนาะนี่วันนั้นก็ยังผอมอยู่เลยวันนี้โอ้โห สุดยอดมากเลยเดือนกว่าเอ้ยไม่ใช่ปีเอ้ยยังไม่ถึงปีนะแม่เนาะประมาณเข้าแล้วมั้ง
ผม
เจ็ดเดือน สวยนี่ ยังยัง
พี่สมพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร
นี่อันนี้ก็น้องนี่ เนี่ยน้องน้องเนี่ยน้องโกเมนอย่าย่าไปกอดน้องโกเมนสิไปเรียกสินี่เขาจะผูกพันมาก
ผ้าไหม
นี่หลานก็ไปโกอดแล้วเขารัก เอาไว้ เอาไว้ดูเล่นนี่ เนี่ยพี่น้องกันเนี่ยพี่น้องกันเลยเนี่ยพี่น้องกัน
เฮ้
เนี่ย ทางนั้นลูกค้าทางโรงงานนะคะที่สนใจเนาะที่ว่าสั่ง เอ่อบวบและฟักพอดีโตไม่ทันลูกค้าแบบ สั่งเยอะมากเลยเนาะเราก็ จัดเก็บไม่ทัน <laughs> โอ้ยตายเลยเนี่ยถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่ว่าจะ ได้ผักเนาะ พวกฟักอะไรไปต้มกระดูกอะไรก็ได้เนาะนี่ มีทุกวงจรเราเก็บทุกวันเลยนะเนี่ยแบบพอเพียงมากเลยนี่ ดกเยอะค่ะมีทั้งบวบ พรุ่งนี้ก็มีออเดอร์อยู่นะคะ เราจะไม่รับออเดอร์เยอะ นะคะเพราะว่าของเรา มีจำกัดค่ะนะคะ นี่ ของเราจะมีจำกัดรอบพรุ่งนี้ก็พอแต่ อ่าได้อยู่เนาะอ่า ทุกออเดอร์ เราจะเอาแค่พอดีเนาะเพราะว่า เราเป็น ทางผ่านโรงงานอยู่อยู่แล้วเนาะทางโรงงานเขาสั่งเนาะ นี่ขอบคุณลูกค้ามากเนาะที่ช่วยอุดหนุนเรามาตลอดว่าของเรานี่อร่อยมากว่าผัดแล้วหืแบบหวานกลมกล่อมเนาะ อย่างเงี้ย ก็ก็เอาตามคิวแล้วกันเนาะ ลูกค้าเนาะอย่างเงี้ย นี่เราก็จะจัดให้ทุกคนเลย ทุก ลูกค้าเลยเนาะอ่า นี่ เนาะ นี่ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เลยเนาะเราจะเก็บวันเว้นวันได้อยู่ อืม ค่ะ สั่งได้นะคะ พรุ่งนี้ก็มีออเดอร์อยู่นะคะพรุ่งนี้ออเดอร์แต่เรารับไม่เยอะนะคะ เราจะไปส่งที่โรงงานนะคะมีทั้งบวบทั้งฟัก ลูกกำลังดกเยอะมากเลยเนี่ยพอดีกำลังโดนฝนเนาะ ทั้งฟักทั้งบวบเยอะแยะเลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เราก็จะจัดส่งตามออเดอร์ที่สั่งมาเนาะ นะคะต้องต้องตามคิวเนาะเพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะมาก เนาะ เดี๋ยวคอยดูทางด้าน พี่ผอเนาะจะมาเก็บให้ตอนไหนเพราะว่าทางพี่ก็ ไม่ทัน เพราะว่าช่วงเช้ามันต้อง จัดเก็บทาง ด้าน พวกกับข้าวต้องส่ง พ่อและแม่เนาะแล้วก็ต้องไว้ไปทำงานเนาะต้องรอ ทางท่านผอเนาะที่จะมาเก็บอย่างเดียวว่าจะได้ประมาณแค่ไหนเนาะ ก็ขอบคุณทาง เอ่อลูกค้าเนาะ ที่ที่รอเนาะ ยังไงก็พรุ่งนี้ก็เราก็จะจัดตามคิวให้ได้ทุกคนเนาะ เห็นลูกค้าก็ติดใจมากบอกว่า อร่อยมากอย่างเงี้ยอร่อยมากๆเลยชอบเวลาผัดแล้วมันจะนัว บางคนเนาะเอาไปสี่ห้ารอบแล้วก็ยังติดใจว่าของเราจะไม่เบื่อเนาะ ว่าเอ๊ะของพี่เติ้งทำไม เอ่อปลูกยังไงได้ ได้หวานเวลาผัดแล้วรู้สึกมันหอมอร่อยไปอย่างนี้เนาะ อ่า พรุ่งนี้เราก็จะจัดเก็บตาม ออเดอร์เนาะแต่ตามคิวออเดอร์มีเยอะแต่ของเราไม่พอนะคะ แต่ก็จะให้ได้ทุกคนในโรงงานเนาะ เราพอดีพี่ก็ไปทำงานก็ได้ของไป
โอ้ฟักตรงนี้ก็ใหญ่
เนาะ ฟักอะไรก็มีเยอะแยะสั่งได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ